สุรินทร์ถิ่นกีฬา วัฒนธรรมล้ำค่า ฉายาเมืองช้าง ข้าวหอมมะลิชื่อก้อง ไหมยกทองลายโบราณ กุยเขมรลาว ชาวพื้นบ้าน ผู้สารสร้าง เมืองสุรินทร์สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันถือเป็นองค์กรบริหารงานภายใน ภายใต้กลุ่มงานการท่องเที่ยวและกีฬาเขตท้องที่จังหวัดสุรินทร์ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และประกาศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เรื่องการกำหนดและแบ่งเขตท้องที่รับผิดชอบของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ถูกกำหนดให้เป็นเขตท้องที่รับผิดชอบของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้มีคำสั่งที่ เก้าทับสองห้าห้าสาม ให้ข้าราชการและลูกจ้างไปปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำเขตท้องที่จังหวัดสุรินทร์เป็นข้าราชการสามคน ลูกจ้างประจำหนึ่งคน และจ้างเหมาบริการเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ อีกสี่คน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ สาม กลุ่มงาน สิบสอง ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง นายไพฑูรย์สิริบูรณ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ สอง นายสถิตสิทธิมณีวรรณ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่รองท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ สาม นางสาวณัฐกฤตา จันกฤษ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ สี่ นายเจตจันทร์สิริโสม พนักงานขับรถยนต์ เนื่องจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์มีฐานะแค่กลุ่มงาน ต้องรับผิดชอบสนามกีฬาจังหวัด และสำนักงานตั้งอยู่ในสนามแห่งนี้ด้วย จึงมีภาระเกี่ยวกับการดูแล บำรุงรักษาเพื่อให้บริการเกี่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยว การกีฬา ออกกำลังกาย และกิจกรรมอื่นๆ ที่จังหวัดหรือหน่วยงานอื่นๆร้องขอ จึงต้องใช้งบประมาณทั้งในส่วนค่าใช้สอย และเงินโครงการพัฒนาศักยภาพ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด จ้างเหมาบริการบุคลากรจำนวนสี่คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวดาวสวรรค์วันทอง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ปฏิบัติหน้าที่ทั้งงานด้านการท่องเที่ยว และงานช่วยอำนวยการ สอง นายขวัญศรีถา เจ้าหน้าที่โสตและประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่ในการส่งเสริมกีฬาอีกหน้าที่หนึ่งด้วย สาม นายจำนงเหมือนถวิน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ปฏิบัติหน้าที่ช่วยอำนวยการดูแลสถานที่และงานส่งเสริมกีฬาด้วย สี่ นายสตวัฒน์แพงเจริญ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด ปฏิบัติหน้าที่ช่วยอำนวยการด้วย นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ ยังจ้างเจ้าหน้าที่กีฬาและนันทนาการอำเภอ สิบเจ็ด คน จังหวัดหนึ่งคน ไว้ปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการในพื้นที่อำเภอและจังหวัดด้วย แม้การปฏิบัติงานบนความไม่ลงตัวของกฎระเบียบราชการ จนการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดมีปัญหาทั้งเกี่ยวกับการปกครองบังคับบัญชาและศักยภาพในการให้บริการลดลง แต่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เพียรพยายามฝืนขวัญและกำลังใจที่เสียไปให้กลับมาก้มหน้าปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบจนงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผลการปฏิบัติงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาสามารถอวดอ้างได้ไม่ด้อยไปกว่าจังหวัดที่เป็นภูมิภาคที่มีความพร้อมทั้งอำนาจงบประมาณและบุคลากร สามสิบเอ็ด จังหวัด มีผลงานที่ถือเป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่สามารถอ้างอิงเปรียบเทียบได้ทั้งงานด้านการท่องเที่ยวที่สำนักปลัดกระทรวงกำหนดให้ความสำคัญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และงานกีฬาที่ให้ความสำคัญไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ให้งานทั้งสองมีศักดิ์ศรีความสำคัญเท่าเทียมกัน โดยดำเนินการผ่านกลุ่มงาน สาม กลุ่มงาน สิบสอง ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานอำนวยการประกอบด้วย ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายแผนงาน ติดตาม ประเมินผล และรายงานผล ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สอง กลุ่มงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ประกอบด้วย ฝ่ายพัฒนาบุคลากรและองค์กร ฝ่ายพัฒนาสินค้าท่องเที่ยว ฝ่ายพัฒนาปัจจัยเกื้อหนุนการท่องเที่ยว ฝ่ายส่งเสริมการตลาด สาม กลุ่มงานส่งเสริมการกีฬาและนันทนาการ ประกอบด้วย ฝ่ายส่งเสริมการบริหารและพัฒนาเครือข่ายทางการกีฬา ฝ่ายส่งเสริมการกีฬา ฝ่ายส่งเสริมการนันทนาการ ฝ่ายส่งเสริมการออกกำลังกายมวลชน โดยกลุ่มงานมีผลงานโดดเด่นดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการ หนึ่ง จัดทำยุทธศาสตร์การบริหารสำนักงาน ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นหน่วยบริหารและบริการการท่องเที่ยวและกีฬาที่มีคุณภาพ สอง การดูแลปรับปรุงบำรุงรักษาสนามแสดงช้างเพื่อให้บริการด้านการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนอกจากนี้ยังใช้สำหรับงานพิเศษอื่นๆที่จังหวัดจัดขึ้น สาม งานหัวหน้ายุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวการจัดทำคำรับรองเกี่ยวกับตัวชี้วัดกับผู้ว่าราชการจังหวัด สี่ งานหัวหน้ายุทธศาสตร์ด้านการกีฬา ห้า เป็นคณะกรรมการบริหารจังหวัดและอื่นๆ กลุ่มงานส่งเสริมการท่องเที่ยว หนึ่ง มีการฝึกทบทวนและการนำอาสาสมัครเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในงานประจำปีการประชุมเครือข่ายการท่องเที่ยวนำเครือข่ายเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวประชุมสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ สอง การพัฒนาสนามแสดงช้าง สาม การพัฒนาหมู่บ้านโฮมสเตย์ สี่ ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานแสดงช้างและงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ห้า ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมสวาย หก ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานแห่เทียนพรรษา แปดสิบสาม อัยราเทิดไท้องค์ราชาของแผ่นดินและตักบาตรบนหลังช้าง เจ็ด ร่วมเป็นกรรมการจัดงานในระดับอำเภอ คือ งานประเพณีแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานอำเภอท่าตูมงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิ งานเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิอำเภอชุมพลบุรี งานบวชนาคช้างอำเภอท่าตูม งานเยี่ยมเยือนตาเมือนเดือนเมษาอำเภอพนมดงรักงานแต่งงานบนหลังช้างอำเภอท่าตูมงานปราสาทภูมิโปนอำเภอสังขะงานแห่เทียนพรรษาประจำปีอำเภอสังขะงานแห่เทียนพรรษาประจำปีอำเภอศรีนรงค์งานประเพณีบุญบั้งไฟล้านอำเภอรัตนบุรีและงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านปลาไหลยักษ์อำเภอท่าตูม แปด จัดทำเว็บไซต์สำนักงานและสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ เก้า จัดทำคู่มือการท่องเที่ยว และ สิบ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายที่เมืองทองธานี กลุ่มงานส่งเสริมกีฬา หนึ่ง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเอ็ด เมืองช้างเกม สอง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนคนพิการแห่งประเทศไทยครั้งที่สอง สาม เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนประชาชนรอบชิงชนะเลิศตัวแทนเขตสามอายุ สิบหก ปีชายและประชาชนหญิง สี่ ส่งนักกีฬาตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนเขตสามกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยณจังหวัดยโสธร ห้า ส่งนักกีฬาตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม สิบเอ็ด หก จัดการแข่งขันจักรยานชิงถ้วยพระราชทาน เจ็ด จัดการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปด จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสุรินทร์ภูมิใจไทยครับ เก้า เป็นคณะกรรมการบริหารด้านการกีฬา เป็นคณะกรรมการบริหารกีฬาสมาคมกีฬาจังหวัด เป็นประธานสโมสรกีฬายกน้ำหนักจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานกีฬาชมรมคนพิการจังหวัดสุรินทร์ เป็นที่ปรึกษากีฬาจักรยาน ชมรมรักบี้ฟุตบอลจังหวัดสุรินทร์ เป็นคณะกรรมการบริหารสโมสรฟุตบอลสุรินทร์ เอฟ ซี หนึ่งปีที่ผ่าน สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์สามารถสร้างผลงานได้ขนาดนี้ เป็นเพราะข้าราชการลูกจ้างทุกคนยังมุ่งมั่นและเชื่อมั่นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นในเร็ววันนี้ ขอเพียงแต่ให้ความจริงใจต่อกัน ในอันที่จะให้ความสำคัญต่องานในภูมิภาคและดูแลให้งานในส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นงานภายในประเทศที่เป็นฐานสำคัญของการรองรับนโยบายของกระทรวงอย่างเท่าเทียมกันทุกจังหวัด